สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการเชื่อ เอ็ก สิ นะครับ รายการที่มีแต่ หนึ่ง รถสวย สอง ปีใหม่ สาม ไมล์น้อย ต้องบอกทุกท่านนะครับ วันนี้เอาอีกแล้วนะครับ กับเรื่องรถครอบครัวต้องไว้ใจผม X Home Car หรือในรายการเชื่อ เอ็ก สิ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ เบื้องหน้าของทุกท่านเบื้องหลังของผมวันนี้นะครับ ต้องบอกกันเลยว่าโอ้โหอาหาโอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรดีเหมือนเดิม รถครอบครัวนะครับ กับเจ้า Vellfire ปี สองพันสิบเจ็ด แบบนี้เนี่ยไม่แท้ๆแบบนี้ หายากมากๆนะครับ กับตัวท็อป แซด จี โอ้โห เริ่มต้นก่อนเลยนะครับ วิ่ง สี่หมื่น โล ทุกท่านรู้ไหมครับว่าผมอย่างที่ผมบอกไปทุกครั้งหรือทุกคลิปเลยนะครับรถครอบครัวนะครับเป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกๆวันอยู่แล้วเป็นรถคันแรกอยู่แล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้เป็นรถคันแรกของบ้านนะกลายเป็นรถคันแรกของบ้านมาอยู่แล้วนะฮะ แต่คุณรู้ไหมว่ารถใหม่น้อยๆแบบนี้ปีใหม่ๆแบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่า มีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมวลรวมทั้งหมดนะครับไม่ใช่ของในตลาดนะฮะ ที่ขายกันอยู่ของมวลรวมทั้งหมด นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ชนไปแล้วกี่คัน กอไม้ไปแล้วกี่คันเกิดอุบัติเหตุไปแล้วกี่คันเอายังฮะ เราจะลุยกันแล้วนะครับรายการเราผ่าอย่างเดียวนะเอ้าลุยนะครับกับเจ้า TOYOTA VELLFIRE ปี สองพันสิบเจ็ด แซด จี ตัวท็อปคันนี้นะครับกับเจ้าเบาะมิกกี้เมาส์ตัวท็อปเลยดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกรายการเราผ่าอย่างเดียวชุดแต่งไม่ต้องพูดเยอะนะครับถือว่าเป็นของที่คุณได้แถมมาแล้วกันนะครับ จากชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับโอ้โหเลยนะฮะอ่ะอย่างแรกนะฮะเราผ่ากันก่อนเลยผ่าอะไรรู้ไหมฮะ เราผ่ายางก่อนเลยนะฮะมาลุย อ่ามาเลยนะฮะยางนะครับเป็นยางปีสัปดาห์ที่ยี่สิบห้าปีสิบแปดนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดของตัวท็อป แซด จี จะเป็นแม็กแบบนี้นะฮะเอาต่อเลยนะฮะกับเจ้า Vellfire ขาวโบ๊ะแบบนี้เราจะผ่าอะไรต่อรู้ไหมผ่าภายในฮะเอาลุย มาไปกับผมเลยนะฮะโอ้โหผมบอกเลยนะภายในนะเรามาผ่ากันความสวยความสดของเจ้าตัวรถนะฮะโอ้โหดูฮะ สดจริงๆครับ คอนโซลกลางไม่แทบไม่มีรอยเลยเหมือนป้ายแดงเลยนะครับแล้วต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้เนี่ยสเปคเนี่ยปกติสเปคจากญี่ปุ่นจะไม่ใช่เป็นหนังทั้งคันนะแต่ว่าคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าได้ผ่านการเย็บใหม่เป็นหนังทั้งคันนะฮะโอ้โหความสวยของเจ้าหนังเหมือนใหม่ป้ายแดงกันเลยนะฮะผมบอกเลยปกติแล้วด้านนี้นะครับจะเป็นเอ่ออาคาเทล่าอันนี้จะเป็นหนังแต่คันนี้อย่างที่ผมบอกเย็บมาใหม่ทั้งคันนะฮะเย็บมาใหม่ทั้งคัน อ่ะ เอาแล้วนะผมจะเข้าตัวถังแล้วนะครับ ไปกันด้วยกันนะฮะพร้อมหรือยังครับเอาลุยนะครับเอานี่นะฮะบานพับบานประตูไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆเลยนะฮะแล้วคุณดูตั้งแต่ด้านบนนะฮะดูซีลประตูนะฮะนี่นะฮะซีลประตูจะเป็นแบบนี้นะฮะซีลประตูลากลงมาเลยนะฮะบานพับบานประตูไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆเป็นแบบนี้นะฮะนี่นะฮะสีเดิมๆซีลประตูจะลงไปถึงด้านล่างเลยนะฮะนะฮะซูมเข้ามาอีกได้ไหมกล้องซูมเข้ามาอีกได้ไหมได้ไหมนะฮะซีลประตูจะลงไปถึงด้านล่างเลยเห็นไหมเห็นไหมลงไปถึงด้านล่างเลยนะฮะอ่านี่ฮะ ภายในจะเป็นแบบนี้ รถสีขาวผ่าง่ายหน่อย เพราะว่าจะเห็นซีลชัดถ้าเป็นสีดำๆอ่ะถ้าเป็นสีดำเนี่ยจะเห็นไม่ค่อยชัดนะฮะอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อนะฮะ คุณดูซีลตรงนี้นะครับนะฮะ จะซีลจะเล็กด้านบนจะเล็กนะฮะตรงประตูด้านนอกนะฮะซีลจะเล็กลงมาหน่อยลงมาหน่อยอ่าลงมาซีลจะเป็นแบบนี้ขอให้ทุกคนได้ เข้าใจและรู้ไว้เลยนะครับนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานที่ไม่มีการแกะไม่มีการวาดซีลใหม่ไม่มีการแบบทำอะไรใหม่นี่คือเดิมๆนะฮะใครจะซื้อรถรุ่นนี้ดูซีลคันนี้ไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับอ่ะพอมาด้านล่างเนี่ยซีลจะใหญ่กว่าด้านบนหน่อยนึงนะครับอ่ะคุณดูลงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ซีลจะเป็นแบบสีขาวนี่ซีลจะชัดหน่อยจะเห็นชัดหน่อยสีดำจะไม่ค่อยชัด เออกล้องเข้าไปช้านิดนึงได้ไหมเออเข้าไปนะจะได้ดูซีลชัดๆอ่ะนี่เป็นแบบนี้นะอ่ะเข้าไปลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลยเอ้า ดูหน่อยดูหน่อยอ่าโอเคลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกอ่ะ ลงไปเลยนะมีจนถึงด้านล่างแบบนี้กันเลยนะฮะจนถึงด้านล่างชายประตูเลยอ่ะอย่างนี้ผมบอกนะฮะ พอเวลาผ่าแล้วต้องผ่าทุกคันแล้วมันต้องเหมือนกันทุกคันนะครับเพราะว่าผมผ่าไปหลายคันแล้วแต่มันต้องเหมือนกันทุกคันอ้าวเดี๋ยวเราเปิดมานะ ฟาบเรายังไม่ผ่าภายในแต่ผมจะผ่าเสาประตูก่อน อย่างที่ผมบอกครับสติกเกอร์ห้าอัน สติกเกอร์ห้าอันคุณจำเลยหนึ่ง นะครับหนึ่ง สอง นะครับสาม นี่สี่ อันนี้จะบอกเลขเครื่องเลขตัวถังนะฮะ สี่ห้า ด้านล่างครับด้านล่างด้านล่างอยู่นี่ครับ อ่าด้านล่างอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นสติกเกอร์ใสที่แปะอยู่ด้านนี้อ่ะคุณกายหน่อยกายหน่อยกายหน่อย ดูผมดีๆนะหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า อ่ะเรามาผ่าภายในกันต่อแล้วนะฮะเราต้องผ่าภายในด้านหลังอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อป แซด จี ตัวท็อปจะต้องเบาะเป็นมิกกี้เมาส์แบบนี้กันเลยนะครับผมนะฮะนี่ฮะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์แต่อย่างที่ผมบอกความพิเศษของคันนี้คือเจ้าของเนี่ย คือเบาะจากสเปคโรงงานจะเป็นกึ่ง Alcantara กึ่งหนังแต่คันนี้เนี่ยเปลี่ยนที่เมืองไทยนะเป็นหนังทั้งหมดเนี่ยฮะให้ทุกท่านได้ดูเลยความสดความใหม่ของหนังนะฮะกับเจ้ารถ สี่หมื่น กิโลวิ่งน้อยๆแบบนี้นะครับหายากแน่นอนนะมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของในตลาดเท่านั้นเนี่ยฮะหนังเหมือนใหม่ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห ผ่านการใช้งานมาแต่น้อยมากๆเนี่ยฮะจุดสังเกตอย่างที่ผมบอกให้ทุกท่านได้ดูนะฮะดูที่รางฮะเรามาผ่ารางกันต่อเนี่ยรางเนี่ยเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยไม่มียางขาดเลยนะฮะผมบอกเลยนะฮะ เราต้องสังเกตยางจะต้องไม่มีขาดไม่มีรอย นะครับอ่ะมาต่อครับมาต่อ มาต่อ อ่ะ มาที่บานประตูสไลด์แล้วนะฮะเราจะผ่ากันแล้วเอ้าไปที่น็อตกันก่อนเลยดีกว่าไปนี่ฮะน็อตไม่เคยมีการแกะไม่เคยมีการไขใดๆน็อตไม่เคยมีการแกะไม่เคยมีการไขใดๆนะฮะอ่ะดูน็อตตัวนี้นะครับนี่ฮะ ต้องไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆนะฮะน็อตต้องไม่มีการแกะไม่มีการไขใดๆมีตัวหนึ่งนะครับคุณดูก่อนเลยนะครับอ่ะมาดูที่ซีลกับผมบ้างนะครับ อ่ะ ซีลนะฮะ ประตูจะต้องมีซีลแบบนี้ วาดไปถึงด้านหลังนู่นเลยนะฮะโอ้โหไปกันยาวเลยนะฮะนู่นไปเลยนะฮะอ่า กลับมานิดนึงได้ไหมกลับมานิดนึง แล้วคาที่ซีลไว้หน่อย เป็นซีลแบบนี้นะครับที่จะมีไปถึงด้านหลังช้าๆช้าๆอ่าทุกคนจะได้ชัดสติกเกอร์จะไม่ต้องมีหนึ่งอันนะครับนี่ นะครับอยู่ตรงข้างประตูนะครับโอเคมาดูน็อตด้านล่างกันบ้างนะครับน็อตด้านล่างกันบ้างอ่ะนี่เลยเราผ่าเลยนี่ครับน็อตไม่มีการแกะการไขใดๆนะฮะนี่ฮะจะเป็นแบบนี้นะฮะน็อตที่ไม่มีการแกะการไขใดๆจะเป็นแบบนี้นะโอ้โหแม่เจ้านะครับแม่เจ้าเลยนะฮะต้องบอกนะนี่คือสภาพรถที่เรามาผ่ากันเลยนะผ่ากันเอาให้ถึงกึ๋นกันไปเลยนะฮะไปดูกันด้านหลังต่อไปดูด้านหลังต่อแม่ดูเจ้าบ้านท้ายโดยรวมก่อนดูเจ้าบ้านท้ายโดยรวมก่อน นะครับมา เป็นไงกันบ้างครับ สุดยอดไหมฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปผ่าด้านหลังกันหน่อยนะฮะประตูฝาหลังเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเปิดด้วยรีโมทคอนโทรลได้นะฮะแต่ผมห่อพลาสติกนิดนึงไม่อยากให้กุญแจเป็นรอยอ่ะไปกันเลยเอายังเอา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 แล้วเอาแล้วเอาเอาแล้วเอาแล้วเหรอแม่จะเข้าก่อนคนอีกนะเอาข้างไหนวันนี้เอาข้างไหนก่อน มือกล้องชี้ฝั่งนี้ผมไปฝั่งนี้ดีกว่าเอามาเลยนี่เลยโอ้โห นี่น็อตที่ไม่มีผ่านการแกะการไขใดๆจะเป็นแบบนี้นะนี่จะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่ด้วยนะนี่ดูดีๆนะครับแล้วสัญลักษณ์ตัว อาร์ อยู่ด้วยถ้าด้านขวาจะเป็นตัว อาร์ นะครับนี่นะฮะนี่น็อตที่ไม่มีผ่านการแกะการไขใดๆเนี่ยคุณดูไว้ชัดๆนะช้าเอากล้องช้าเออเออแบบนี้ก่อนโอเคเนี่ยให้เห็นช้าๆชัดๆเลยเนี่ยเออโอเคไปไปดูซีนต่อนี่ซีนจะต้องเริ่มจากตรงนี้ นี่นะครับ ไปโอเคมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย มาเรื่อยๆเลยนะครับมาเรื่อยๆเลย นี่ซีนจะต้องเป็นแบบนี้นะฮะ ซีนนะฮะมันจะมีการวาดซีนมาเลยนี่คือซีนที่ไม่ผ่านการแกะไม่ผ่านการทำสีไม่ผ่านการงัดไม่ผ่านการแงะนะครับไม่มีผ่านการวาดใหม่จะต้องเป็นแบบนี้นะฮะอ่ะดูบานพับด้านหลังบ้างนะครับ อ่านี่ฮะช้าเลยน็อตไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆเลยนะครับแล้วจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะแล้วก็มีตัว L จะอยู่ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเวลาเรามองเข้าอยู่ด้านซ้ายนี่ฮะ แล้วก็มีน็อตเจ้าน็อตที่ผมเอานิ้ว ลองไปเพื่อให้เห็นชัดขึ้นเลยอ่ะแล้วก็ซีนนะฮะนี่จะมีถึงนี่เลยอ่าอ่ะ ต่อมาครับต่อมา ต่อมาอย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับเรามาดูฝาหลังกันบ้างดีกว่านะครับ อ่ะ นี่ฮะฝาหลัง อ่าฝาหลังนะฮะซีนจะต้องเดิมๆจะเป็นแบบนี้ไม่มีผ่านการแกะการทำสีอะไรไม่มีผ่านการวาดใหม่ขอให้ช้าเลยได้ไหมเข้าไปเลยได้ไหม อ่าจะทุกคนจะได้เห็นชัดๆนิดนึงแล้วก็ดูเราจะดูลายซีลที่จะเดินนะครับจะเดินแบบนี้โอ้ แม่ผมว่าทุกท่านที่ติดตามผมเนี่ยติดตามรายการเนี่ยติดตามรายการเชื่อ เอ็ก สิ เนี่ยโอ้โห ดูไปเยอะแล้ว มาที่จุดสำคัญที่หนึ่งต้องบอกก่อนว่า ตรงด้านนี้จะต้องมีสติกเกอร์ สีใส นะครับสติกเกอร์สีใส คุณดูนะคุณจำไว้นะมีสติกเกอร์สีใสแต่ฝั่งนี้ครับผมจะให้ทุกท่านดูจริงๆแล้วเนี่ยมีมาจากโรงงานนะครับและมีคราบสติกเกอร์อยู่ด้วยเห็นไหมฮะแต่ฝั่งนี้สติกเกอร์มันล่อนออกนะครับคุณเอาไปดูอย่างนี้นะ คือผมจะบอกว่าสติกเกอร์ใสเนี่ยมันจะมีทั้งประตูสไลด์ฝั่งซ้ายประตูสไลด์ฝั่งขวาที่เป็นอยู่ตรงเสาใช่ไหมที่ผมบอกไปแล้วด้านฝั่งหนึ่ง นะครับแต่ด้านหน้าทั้งทั้งเสาซ้ายและเสาขวาเนี่ยสติกเกอร์ใสจะไม่ค่อยลอกหรอก นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยมันหลุดง่ายนะครับบางคันก็ยังอยู่ครบบางคันก็ยังอยู่ไม่ครบแต่ทุกท่านในสังเกตดูดีๆถ้าหลุดไปแล้วเฮ้ยหลุดแล้วมีการทำสี เขาเรียกว่ารางน้ำมีการทำสีใหม่ไหม ถ้าไม่มีการทำสีใหม่แบบอย่างเช่นอันเนี้ย อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์อย่างที่ผมบอกถ้าไม่มีการทำสีใหม่เนี่ยหลุดไปแล้วก็จริงนะครับแต่ไม่มีการทำสีใหม่ก็คือรถไม่ได้ชนแต่อันนี้ผมบอกเลยมันคือประสบการณ์สติกเกอร์ใสข้างหลังเนี่ยสามารถหลุดได้เพราะหลุดง่ายแต่ด้านข้างประตูผมบอกเลยนะครับตั้งแต่ผมทำรถมาขายไปเยอะมากๆยังไม่มีหลุดแล้วผมก็ดูแล้วหลุดยากสันนิษฐานไว้ก่อนเลยอันดับแรกถ้าสติกเกอร์ไม่อยู่ต้องดูลึกมากกว่าเดิมนะฮะอ่ะโอเคไปกันต่อนะ นี่ครับสติกเกอร์ด้านข้างเราไปกันต่อเลยจะได้ไม่จะได้ไม่ลืมจะได้ไม่ลืมกันจะได้ไม่ลืมกันนี่ครับสติกเกอร์มีทั้งหมดห้าจุดนะฮะเสาซ้ายมีห้าเสาขวาก็ต้องมีห้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านี่บอกลมยางบอกสเปคลมยางนะคันนี้เข้าที่ B-Quik มาก็จะแปะตรงนี้ด้วยอ่ะห้าอย่างที่ผมบอก นี่คือสติกเกอร์ใสอย่างที่ผมบอกนะสติกเกอร์ใสส่วนมากถ้าอยู่ตรงเสาซ้ายและเสาขวานะครับเสากลางจะไม่ค่อยหลุดนะฮะดูกันชัดๆนะฮะ อ่ะมาดูผ่าภายในดูเบาะกันบ้างแม่ว่าเบาะนี่ใหม่ขนาดไหน นะฮะเห็นไหมฮะหนังโอ้โหเปลี่ยนหนังมาใหม่ทั้งคันเลยนะฮะ นะครับ อ่าดูฮะเปลี่ยนหนังมาใหม่ทั้งคันเลยอ่ะดู มาผ่าที่รางกันต่อนะครับโอ้โหเจ้ารางใหม่เลยหนังไม่มีขาดใดๆอ่ะดูตรงนี้ครับนะฮะดูตรงนี้ เออนี่ฮะ โอ้โหรางใหม่เอี่ยมๆยางใหม่เอี่ยมๆเลยนะฮะมาดูเลยมาฝั่งนี้หน่อยแล้วกันเพราะเมื่อกี้นี้ไฟ ไฟไม่ถึงนะดูเลยฮะดูเลยฮะเป็นไงฮะใหม่กิ๊บอ๋อใหม่กิ๊บเลยอ่ะมาผ่าตัวถังกันหน่อยดีกว่า เอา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 จำฝั่งนู้นได้ใช่ไหมครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันเอ้ามาเลยน็อตตัวแรกนี่ฮะ น็อตไม่ผ่านการแกะการไขใดๆเลยนะฮะโอ้โห นี่นี่คุณดูแล้วคุณจำไว้เลยนะเนี่ยนี่เป็นแบบนี้นะฮะนี่ฮะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยคุณดูเนี่ยน็อตที่ไม่ผ่านการแกะการไขใดๆเลยนะครับอ่ะนี่นะฮะ นี่ นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม โอ้โหนี่ตัวหนึ่งเนี่ยไม่ต้องมองด้วยผ่ามาเยอะแล้วนะฮะ นี่ฮะโอ้โหนี่คือน็อตที่ไม่ผ่านการแกะการไขใดๆเลยถือว่าสุดยอดมากๆครับอ่ะมาดูซีลครับมาดูซีลกันต่อนี่ฮะ ฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็ต้องมีนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ยาวไปเลยนะฮะยาวไปเลย ฝั่งนู้นมีสติ๊กเกอร์นะตรง บานสไลด์ฝั่งนี้ก็ต้องมีนะฮะอ่าดูกันเลย นี่นี่เป็นไงเอ้า ไปด้านหน้ากันต่อ ดูเบาะก่อนไหม ดูเบาะ ที่นั่งเยอะที่สุดก่อนดีกว่าแล้วคุณดูยังมีรอยยับมีรอยการนั่งบ้างนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเหมือนใหม่ทีเดียวนะครับโอ้โห ไป เราไปดูเลขไมล์กันแล้วอันนี้เราจะผ่าเลขไมล์กันแล้วนะครับ ต้องสตาร์ทนิดนึง อย่างที่ผมบอกก่อนที่คุณจะดูอย่างที่ผมบอกก่อนที่คุณจะดู รถครอบครัวเนี่ย ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นรถคันแรกของบ้านไปแล้วนะครับ แล้วต้องบอกก่อนเลยว่าจะเหลือเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะกับมวลรวมทั้งหมดเลยนะรถในประเทศเนี่ย ที่จะเหลือรถสวย ปีใหม่ไมล์น้อยเนี่ยจะเหลือแค่ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมต้องบอกก่อนเลยเพราะว่ามันเป็นรถคันแรกของบ้านจะต้องวิ่งเยอะอยู่แล้วนะครับแล้วรถสวยแบบนี้นะฮะก็คือง่ายคุณคิดง่ายนะ ไมล์เยอะไปแล้วกี่คันชนไปแล้วกี่คันกอไมล์ไปแล้วกี่คันจะเหลือไมล์น้อยๆแท้ๆแบบนี้ยากซะเหลือเกินดูเลยครับว่าไมล์เท่าไหร่เอ้านี่ฮะ โอ้โหคุณเห็นชัดไหมฮะเห็นชัดไหมฮะเห็นชัดไหมฮะโอ้โหผมต้องชี้ให้ชัดเลยเดี๋ยวกลัวรู้ว่าไมล์แบบน้อยขนาดนี้นะ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบห้า กิโล โอ้โหอแม่เจ้า เป็นไงฮะน้อยไหมฮะ ผมบอกแล้วฮะรถที่อยู่ในรายการนี้จะต้องบอกแล้วต้องไมล์น้อยเท่านั้นนะต้องรถสวยต้องปีใหม่ต้องไมล์น้อยอย่างเดียวเอ้าไปผ่ากันต่อที่ตัวถังเลย มาเลยนะฮะเจ้าซีลเห็นไหมฮะนะฮะซีลฮะประตูด้านในต้องมีซีลประตูฝั่งนู้นมีซีลฝั่งนี้ต้องมีซีลนะครับแล้วนี่คือซีลเดิมๆแล้วนี่คือบานพับบานประตูที่ไม่มีการแกะการไขใดๆนะนี่นะฮะจะต้องมีซีลแบบนี้นะฮะ จะต้องมีซีลแบบนี้นะครับอ่าจะต้องมีซีลแบบนี้นะครับบานพับบานประตูที่ไม่มีการแกะการไขใดๆเลยนะ ข้างล่างด้านล่างจะต้องมีซีลแบบนี้นะฮะ อ่าโอ้โห โอ้โหแม่เจ้ามามาดูซีลด้านข้างกันต่อ นี่ครับ มาดูซีลด้านข้างกันต่อโอ้โหนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานจะเหมือนกันนะประตูฝั่งซ้ายก็จะข้างด้านบนจะเป็นซีลเล็กๆแบบนี้นะฮะซีลที่ไม่ได้มีผ่านการแกะการวาดใหม่เลยนะต้องดูดูง่ายๆเปรียบเทียบกับนิ้วผมแล้วกันอะเล็กไหมเล็กไหม เล็กขนาดไหนโอเคพอมาเปรียบเทียบกับนิ้วด้านล่างบ้างอะ อะอะ ด้านล่างจะใหญ่กว่านะฮะเปรียบเทียบกับนิ้วผมอ่ะลองลองดูเลยนี่คือซีลเดิมๆนะฮะลากลงไปเลยลากลงไปเลยลากลงไปเลยทีมงานลากไปเลยลากไปเร็วๆเลยลากไปเร็วๆมา จะต้องเป็นแบบนี้เร่งผ่านิดนึงฮะเพราะว่าเราจะผ่าไปให้ถึงกึ๋น ช้านิดนึงช้านิดนึงเนี่ยด้านล่างซีลจะว่ามาถึงตรงนี้เลยนะครับ ไป เราไปเจอกับเครื่องยนต์เบนซิน สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับกับเจ้าห้องเครื่องแต่ว่าห้องเครื่องของเราเราจะต้อง ผ่า ผ่าอย่างเดียวเอาแล้วนะฮะ บอกก่อนเลยนะครับ เฮ้ยทำไมกล้องมาก่อนนะ กล้องมันเราไม่ให้สัญญาณกันเลยว่าจะไปทางไหนเอาทางไหน ไปขวามาซ้ายมานี่เลยนี่น็อตตัวแรกเลยนี่น็อตที่ไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมช้าช้าช้าเห็นไหมเห็นไหมเออให้ให้ทุกท่านต้องเห็นช้าๆเนี่ยเนี่ยโอ้โหเห็นชัดๆอย่างนี้เลยอ่ะนี่มาฝั่งนี้บ้างนี่ น็อตที่ไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆเลยนะครับโอ้โหต้องเป็นแบบนี้นะดูชุดกลไกนะทั้งหมดไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆดูซีลบ้าง เราวาดซีลกันเลยก่อนเลยมา นี่นะซีลเดิมๆของฝากระโปรงจะมีซีลแบบนี้นะครับนี่ทุกท่านได้ดูเลยนะครับมีซีลแบบนี้อ่ะแวะนิดนึงมีสติกเกอร์หนึ่งอันนะครับมีสติกเกอร์สองอันนะครับแล้วในฝากระโปรงเนี่ยคุณจะเห็นหน้าเม็ดอาร์คเนี่ยคุณมาดู ชาร์จมาหน่อยเข้ามาชาร์จหน่อยอ่าเม็ดอาร์คนี่เขาเรียกเม็ดอาร์คนะครับอ่ะเม็ดอาร์คนี่นะจะเป็นแบบนี้เม็ดอาร์คจากโรงงานจะต้องคมๆแบบนี้ฝากระโปรงเดิมคมๆจะต้องเป็นแบบนี้อ่ะดูเลยครับนี่ครับ นี่นะฮะนี่คือน็อตที่ยังไม่ได้ไขมันต้องไม่ได้ไขทุกอันนะฮะไม่ได้ไขบ้างไม่ไขบ้างไม่มีนะฮะรถสวยๆจะต้องไม่ได้ไขทุกอันนะครับนี่เราจะต้องมี เอ่อโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับมีโลโก้โตโยต้าอยู่อ่ะ นี่ฮะซีลนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะครับ นี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานอ่ะ นี่ฮะนี่คือน็อตที่ไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆเลยนะครับน็อตที่ไม่ได้ผ่านการแกะการไขใดๆเลยนะครับนี่คือซีลเดิมๆจากโรงงานนะฮะ มีด้านใต้ด้วยนะฮะด้านใต้ฝาต้องมีทั้งหมดนะฮะลากมันเลยมาตรงนี้ตอบมาตอบผ่าเลยเอาให้ไวไปให้เร็วนะฮะมาให้ไวไปให้เร็วเอายัง แหมทีมงานก็ขยักหน้าเดียวแหมนี่ฮะน็อตที่ไม่ผ่านการแกะนี่เออเงี้ยชัดๆเลยทุกท่านจะได้เห็นชัดๆมาไปต่อจะต้องมีสติกเกอร์สองอันนะครับที่ตาไฟนี่ฮะหนึ่ง สองนะครับอ่ะไปต่อ สติกเกอร์หนึ่งอัน สองอันนะฮะที่ตัวปิดด้านหน้าที่ไฟจะมีสองอันนะครับหนึ่ง สองนะครับ คานหน้าเดิมๆเนี่ยคือจริงๆสอบอกคานเนี่ยคานหน้าเดิมๆเนี่ยรูจะต้องกลมๆรูจะบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวไม่ได้นะรูจะต้องกลมๆแบบนี้นะฮะกลมๆกลมต้องกลมกิ้งเลยนะ แล้วน็อตแก้มไม่มีการไขใดๆเลยนะโอ้ โอ้พอแล้วนะฮะโอ้พอแล้วนะฮะโอ้พอแล้วโอ้โหการผ่าที่เล้าใจเข้าให้ลึกตรงประเด็น บอกแล้วว่าตรงประเด็นรายการเราตรงประเด็นครับไม่มีการยึกยักใดๆทั้งนั้นต้องผ่าและผ่าจริง ดูรถคันนี้ไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับสำหรับคนที่จะซื้อรถเจ้า Vellfire นะครับนะดูคันนี้ไว้เป็นตัวอย่างกันได้เลยนะครับใครจะซื้อรถสวยๆสักหนึ่งคันนะครับวันนี้ทุกท่านนะครับพบกับเจ้า Vellfire นะครับ แซด จี ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบเจ็ด นะครับนะต้องบอกก่อนวิ่งเพียง สี่หมื่นสามพัน กิโลโอ้โหโอ้แม่เจ้ากับชุดแต่งหล่อๆหนึ่งคันนะฮะ ภายใต้แบรนด์ X Home Car นะครับวันนี้นะครับคันนี้ราคา อ่า สองล้าน หกแสนห้าหมื่นห้าพันบาทอ่า ผมขายแค่นี้พอ นะฮะ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับสองล้านสี่คุณดาวสองแสนกว่าบาทดอกเบี้ยของผมนะฮะ ถูกที่สุดในประเทศไทยกันเลยนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า โอ้โหโอ้แม่เจ้าผมบอกแล้วโอ้แม่เจ้าผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่หมื่น หน่อยๆอ่านะครับอย่าหาว่าเชยนะครับอย่าหาว่าเชย ผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับก่อนที่เราจะลากันไปนะครับต้องบอกก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ เขย่ากระดิ่งกด subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมนะครับกับรายการ เชื่อ เอ็ก สิ รายการนี้มีแต่หนึ่งรถสวยสองปีใหม่สามไมล์น้อยโอ้โหวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ